อีกหนึ่งนาทีนะครับผม War Tournament สองสามสี่ห้าหกอ่าเรารับชมระหว่างดากอนกับ The Secret นะครับผม <laughs> โอเคหนึ่งนาทีสี่สิบวิครับก่อนเริ่มเปิดฉากในรอบแรกครับคู่ที่หกนะครับผม week ที่สี่รอบที่สองนะครับผมระหว่างดากอนกับ The Secret เนาะ ผมก็พอจะเอาตัวไปลงชิวๆจานก็มีจานมีก็ซื้อต่อครับคือไงอ่ะชื่ออะไรอ่ะ <laughs> จานซื้อต่ออะไรผม อ๋อคุณสอง <laughs> ใครก็ต้องซื้อไว้อะนะ ผมอยากเอาตัวเด็กผมลงมากกว่านะเพราะว่าตัวเด็กผมก็ผมอยากทำไอตัวอ้วนหญิงให้มันเวลหกสิบห้านะย้ายไปเล่นตัวอ้วนหญิงด้วย เปลี่ยนบรรยากาศตอนนี้ตัวละครผมจะมีนิกกี้มีอ้วนมีเซล่านะผมอยากให้มันหกห้าลงมาทุกตัว ตอนเรื่อยๆแหละเลิกลงแล้วจีน <laughs> ผมเลิกลงจีนแล้วแต่ลงเกม อี พี มันน้อยคุณออโต้ไม่คุ้มกับเปิดคูณจริงๆ กดหนึ่งจุดห้าผมฟาร์มเรื่อยๆวันนี้ก็ได้มาอุ้ยวันนี้ผมลงไปร้อยรอบอ่ะ ไปไว้ <laughs> โอเคอ่ายี่สิบนาทีครับก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับในรอบแรกครับมาดูอ่าและชื่อผู้แข่งขันครับเป็นคุณทางเดซิเคตครับเป็นเคนชังปลาส้มครับหวานเย็นนะปิ๊กน้อยบิลิเน่คุณคัตเซล่าลุงมินลุงมึนอ่ากูเฟิร์สครับกุ้ยคุง อ่ามีไฮ มีไฮครัวสรวิทย์ครับคุณดิวหมูแว่นรีเฟกครับดิวิสโนและพญาไก่ต้มครับเปิดฉากกันแล้วครับตรงนี้ครับตรงกลางเนาะ เอาหรือเปิดเสียงโอ้โหฮัลโหล ตรงกลางครับใส่กันนัวเลยครับตอนนี้โอ้โห แล้วทางเดอะ อูดากอนครับเดอะซีเคตต้านไม่ไหวครับดากอนโถมเข้ามาเป็นหน้ากระดานตรงนี้หลุดรั่วกันหมดเลยครับตรงนี้กระดานขึ้นไหลไปทางฝั่งดากอนสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเมื่อกี้ครับแป๊บๆครับแต่ฝั่งเดอะซีเคตก็แก้เกมได้เหมือนกันครับตอนนี้ครับสกอร์ไหลมาไม่ต่างครับตอนนี้ครับ ลดเสียงนิดนึงก่อนนะ สองเนี่ย ลดเสียงเหลือสองอ่ะดังจัดเลย <laughs> โอเคน่าจะประมาณ ก็จะไม่ได้ยินเท่าไหร่ จะหยุดกันดิ เดี๋ยวคุณวิษณุยกไปตรงนี้ครับปิดฉากคุณไอพีไปครับโอ้โหเดี๋ยวไอครับร่วงไปแล้วครับตรงนี้ครับ เฮลครับเรียบร้อยยกตรงนี้ครับโอลปลาส้มยังถึกครับซียูเฮลยกไม่เข้าเลยครับปลาส้มเขียวอือครับตรงนี้ครับเอาเรียบร้อยครับ ตายครับเมื่อกี้ติดขี้หรือเปล่าครับโอ้โหแล้วแรงครับเมื่อกี้ครับจากครั้งแรกเข้านิดเดียวครับครั้งที่สองนี่เหลือแต่ชื่อครับ หมูหวานครับโดนอพอลโลยกไปแต่ไม่ตายครับหวานเย็นครับ ยกซ้ำเข้าไปตรงนี้ครับปิดฉากไปได้สามตัวครับอย่างสวยครับตรงนี้ครับแล้วหวานเย็นยกซ้ำไปอีกครับอีกได้มาอีกสองตัวแล้วลูกหลงเรียบเรียบร้อยครับได้อีกสามตัวครับโลกันอีเอาไม่อยู่ครับหวานเย็นครับดับยกแรงมากๆครับตรงนี้ครับ เสียงเบาจังเลย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ตรงนี้ครับปุ๋ยคุงพยายามหลุดเข้าไปครับจะโดนซินโดนยกกันไว้ได้ครับถือลูกกันอีด้วยตรงนี้กันครับคุณ เอ่อ ไอครัวครับ วิ่งเข้าไปครับเหมือนจะเข้าไปป่วนครับแต่ไม่มี เอส พี เล่นแล้วตรงนี้ครับและทางฝั่งเดลิครับโดนดากอน เกือบถึงป้อมครับตรงนี้ครับโดน damage ไปเหลือแค่ป้อมเลือด B ครับป้อม B เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยครับ ครับ อีกน้อยครับยกไปตรงนี้ครับกับหวานเย็นครับโอ้โหตัวการทำดีครับในวันนี้ครับของทางฝั่งเดอะซีเคร็ตครับ ปลาส้มยกไปอีกครับแล้วได้มาครับตรงนี้ครับ รถถืออู้แล้วเก็บดูดมาอย่างนี้ครับคุณ บี เอ็ม เซเว่น ครับตรงนี้ครับ เทพย่อยครับ บี เอ็ม เซเว่น ครับแล้ว E เปิดทางมาแล้ว เอส พี เหลือด้วยครับตรงนี้ครับแล้ว E ซ้ำไปอีกแล้วโดนไม่โอ้โหแล้ว แล้วหลุดมาทำ damage ทั้งฝั่งเดอะซีเคร็ตได้หลายตัวมากครับแต่เวลาต้นเกมครับยังไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับยังไม่ค่อยมีผลเนาะอะไรเยอะครับแต่ยังเกิดไวกันอยู่ครับตัวละห้าหกวิเท่านั้นเลยครับ สำคัญครับจะทะลุเข้าไปเท่านี้โอ้ยมิลเลเน่ตรงนี้ครับ E ไปวีหกได้มาสามตัวครับอย่างสวยครับฟาดกระบาลแหกไปสามตัวตรงนี้ครับซียูนเฮลครับยกไปสามตัวครับ damage กูเฟิร์สโอ้โหแล้ววีหกเตะไปได้อีกสามตัวครับมวยแซมยิงโอเวอร์ไปได้อีกสามตัวเหมือนกันครับโอ้โหมันแมตช์ triple ครับของจริงครับ ตรงนี้ครับคุณเคนซังครับตรงนี้ยกปิดฉากคุณเจไปไปได้ครับคุณ เจ พี เนาะนี่หมูแว่นครับพยายามยกเปิดทางให้เพื่อนแล้วได้มาด้วยครับสองตัวเดี๋ยวไม่มี damage ครับไม่มีสกอร์ครับขออภัยครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วยกกัน นี่ครับลีเน่สามตัวอีกแล้วครับอุ้ยแล้วคุณน้องเย็นอีกสามตัวครับโอ้โหแล้วเบิ้ลทีละสามครับวีหกครับ ทำได้ดีครับแล้วตัว damage ครับกูเฟิร์สวิ่งเข้าไปตรงนี้ครับแล้วซินโดนไม่มี เอส พี กันด้วยครับตรงนี้จะทำยังไง วี หก อี หนึ่งครับเดี๋ยว damage แรงมากครับโดนทีเดียวครับลดเหลืออยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเลยครับป้อม A ของทางฝั่งดากอนครับแล้วคุณกูเฟิร์สครับเตะแรงมากครับ เต่าป้อมฟรีหนึ่งฟรีสองไปได้ด้วยครับเหตุที่เดียวครับ ทางฝั่งเดอะซีเคร็ตครับวันนี้ค่อนข้างทำดีครับแล้วมี เอส พี เล่นกันทุกคนครับไม่โดนโถมหนักแล้วก็ไม่โดนเล่นแรงตั้งแต่ต้นเกมครับตอนนี้เหลือ อ๋อผ่านไปสี่นาทีกว่านะสี่นาทีห้าสิบกว่าวิครับ เป็นการทรงๆครับระหว่างคู่นี้ครับก็เราดูกันไปเรื่อยครับแล้วยกเลยครับตรงนี้ครับไปปรึกษากันเลยครับตรงนี้ครับดาบยกเล่นดีครับวันนี้ทางฝั่งเดอะซีเคร็ตครับ จะทุบตรงนี้ครับใครทุบเอ่ยตรงนี้ครับโอ้เรียกเทพย่อยครับ บี เอ็ม หก ครับเทพย่อยครับ มีทุบครับกันเพื่อนครับรอ special จากเพื่อนครับตรงนี้แล้ววิ่งมาโอ้แล้วสวยมากครับลีเนเตะไปสี่ตัวครับเมื่อกี้ครับ แล้ว score run ครับโคตรอย่างโหดครับโอ้โหช่วยชีวิตเพื่อนได้ดีครับตรงนี้ special เพื่อนไม่ถึงครับแล้วทางเดอะซีเคร็ตทำดีครับลีเน่ครับเมื่อกี้ Man of the Match ได้เลยครับเมื่อกี้ครับโอ้โหแล้วสวยจัดครับตรงนี้ top สามประจำสัปดาห์ได้เลยครับ ที่คุณเคนซังครับตรงนี้ยกไปได้สามตัวครับคุณคุณชินโดนด้วยแต่มีโลกกันอีครับไม่มี damage เกิดขึ้นครับตรงนี้ครับแล้วคุณรีเฟกโดนหกเตะร่วงไปครับไอพี ไอพีเตะอันนี้ไปร่วงเลยครับผมอ่านชื่อไม่ทันนะคือรันขออภัยนะครับแล้วสวยมากครับ แล้วมันเกมมันนี่มันเกมอะไรครับเตะกันทีสามสี่ตัวครับมีหกแรงเหลือเกินครับโอ้แล้วคุณ อ่าคิวตี้เซล่าครับตรงนี้ครับติดตัด mana ไปได้ครับถือว่าทำได้ดีนะครับผมยอดครับ นี่ครับเข้ามาป่วนบ่อครับมีหวานเย็นครับกับหมูแว่นครับหมูแว่นร่วงไปแล้วครับแล้วโดนลำตัด เอส พี ด้วยครับที่เทมาเตะกันยาวๆครับตรงนี้ครับเพื่อนรอ special หรือเปล่าครับตรงนี้จะปิดฉากได้หรือเปล่าครับมีโลกันอีด้วยครับถือว่าใช้คุ้มครับ โหแล้วโดน combo ครับไหลเข้าบ่อเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ครับวนแล้ววนอีกครับเอาหลุดครับตรงนี้หวานเย็นวิ่งเลยครับตรงนี้ครับรอตัด mana จะขึ้นหรือเปล่าครับแล้วตัดเลยครับไม่สนใจแล้วด้วยครับ ตัดสองครับตัดสามแล้วเรียบร้อยครับดูด mana ร่วงตรงนี้ครับโดนแก้เกมเลยหรือเปล่าแล้วไฟลงมาเอาเรียบร้อยเหมือนช่วยชีวิตเพื่อนเอาแล้วออกไปได้เอาเรียบร้อยครับโดนทีมครับไม่รอดครับ นี่ครับโอ้โห คุณไฮครัวครับแล้วไฟลุกท่วมมาเลยครับแล้วเตะไปตรงนี้ครับได้อู้แล้วสองตัวเลยครับ แล้วทำดีครับแล้วเหลา damage อู้แล้วไฮครัวก็ไปหาตัวมาจากไหนครับทางฝั่งเดอะซีเคทครับตัวซีเคทของจริงครับไฮครัวตรงนี้ครับและอีอย่างแรงครับ โอ้โหอย่าให้ damage ถึงป้อมเลยครับวันนี้เดอะซีเคทเอาเรื่องครับจะหลุดเข้ารอบแปดทีมได้หรือเปล่าครับในสัปดาห์นี้ครับว่าทำได้ดีมากๆครับโอ้โหในวันเสาร์นี้ครับ การคุณโต้ไปช่วยวออีกแรงนะครับเผื่อเข้ามาช่วยกันนะครับผมเดอะซีเคทต้องการตัววอขนาดหนักครับตอนนี้ครับ <laughs> ตรงนี้ครับคุณปิ๊กน้อยครับถือทุบครับพยายามเข้ามาเล่นครับแล้วคุณเอ่อ ดับเบิลยู ที เอฟ ไทยนะครับ <laughs> เอาเป็น ดับเบิลยู ที เอฟ ด้วยกันเนาะอาชีพเตรียมก็จะอะไรอยู่ตรงนี้ครับปิ๊กน้อยครับทุบได้เพื่อนได้สวยครับรอ special เพื่อนอารมณ์หมูแว่นยกหลอนครับตรงนี้ครับยกว่าวไปหนึ่งทีครับแล้วทางฝั่งของดราก้อนครับเปิดฉากไปตรงกลางสะพานเลยครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสเก็ตเยอะกว่าครับเหลาฟรีๆเหลารัวๆครับตรงนี้ครับ โดน ไม่ขอไป เดี๋ยวเก็บดูด mana เตะเลยครับแล้วก็ดูด mana ยังอยู่ที่มือของทางฝั่งของเดอะซีเคทครับแล้วอีอู้แล้วเรียบร้อยครับสวยมากครับอยากรวยมากๆครับ ตัดคุณเคนสั่งไปได้ แต่เจ้าขอไป เดี๋ยวเรื่องครับถือรูปนายกลับบ้านเอาเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ ดับเบิลยู ที เอฟ ไทยครับเมื่อกี้หรือหวานเย็นครับเมื่อกี้ทำ damage ได้ดีครับ คุณขี้รัวครับตัวยิงเสาครับหลุดเข้าไปตรงนู้นครับ ไปได้สกอร์อยู่ตรงไหนครับคุณขี้รัวครับ ทำได้ดีมากครับแล้ว ป่วนบ่อครับหวานเย็นครับสุดยอดมากครับเป็นคุณปิ๊กน้อยครับคุณหวานเย็นครับเข้ามาป่วนบ่อครับทางฝั่งตัวการของเดอะซีเคทฝั่งด้านในก็ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับวันนี้ครับแต่ฝั่งตัวบุกป่วนบ่อก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันครับ เอ็ม วี พี ครับยกให้สองคนนี้ครับหวานเย็นครับ ครับทำได้ดีมากครับ มีสองคนครับที่ป่วนบ่อเนาะโอ้โห ได้ดีมากครับสำหรับวันนี้ครับ หวานเย็นครับเข้ามาป่วนบ่อถือลูกกันอีวิ่งเล่นเลยครับตรงนี้ครับเอาแล้วโดนอีตามหลังเลยครับ โอ้โหคุณเจมนายครับ ทางฝั่งเดอะซีเคทครับค่อนข้างคุมเกมได้หลากหลายครับวันนี้ครับพยายาม เข้าไปเหลาครับโอ้โหแล้วมีปุ๊บอยู่ครั้งหนึ่งครับแล้วตรงนี้ครับต้องรอ special แล้วเลยครับตรงนี้ครับแล้วถือหักป้อมด้วยเหลาฟรีหรือเปล่าครับตรงนี้ถึงป้อมโอ้เหลาฟรีแล้วเหลาแรงมากครับเดอะซีเคทครับ เกิดเรื่องมัวเมากันหรือเปล่าครับแล้วมี damage ป้อมเกิดขึ้นครับทางฝั่งด้านบนครับเหลาฟรีรัวครับไหลเป็นน้ำเลยครับตรงนี้ครับ เดอะซีเคทมาแล้วครับตรงนี้แล้วก็สไลด์ไปครับ damage ไม่ขึ้นโอ้ เอ พี ไม่ขึ้นครับเพราะถือตัด mana อยู่นะครับถือว่าทำได้ดีครับตรงนี้ครับ บี เอ็ม เซเว่น ครับโดนยกไป แล้วอยากรวยมากๆครับถ้าเปิดเข้ามาเปิดป้อมของทางฝั่งเดอะซีเครตป้อมกลางได้สำเร็จครับตรงนี้ครับวิ่งมาป่วนตรงนี้ครับหา mana เล่นหรือเปล่าครับทางฝั่งเดอะซีเครตจะทำยังไงครับตรงนี้จะเล่น special แล้วโอเวอร์ยิงไปเลยครับเรียบร้อยครับสวยครับพญาไก่โต้งครับ มวยแซมครับโดนปิ๊กน้อยรำอยู่ครับตรงกลางของทางฝั่งนี้ครับแล้วตัวบุกของทางฝั่งเดอะซีเครตก็สามารถทำได้ดีครับ เอ็ม วี พี เลยครับคุณเป็นคุณขี้รัวกับปุ้ยคุงครับมาทำ damage ป้อมครับเหลืออยู่เก้าล้านแปดครับเออแป๊บๆหนึ่งครับโอ้โห มีหมูแว่นยกได้สองตัวครับมีเทพย่อยครับ บี เอ็ม หก กับ บี เอ็ม เจ็ด ครับ คนเดียวกันคนละตัวเดียวกันคนละสาขาหรือเปล่าฮะ เดียวเขาเยอะซะด้วยดีครับสองตัวนี้นะครับ ทางฝั่งเดอะซีเครตครับตอนนี้ถือว่าทำได้ดีครับแต่ฝั่งเดอะดากอนยังไม่สามารถเปิดป้อมทางฝั่งด้านบนป้อม A ของทางเดอะซีเครตได้ครับเดอะซีเครตก็มี mana เล่นกันอยู่เรื่อยๆเลยครับและกันกลางค่อนข้างเหนียวครับตรงนี้ก็มี หก อี ขึ้นไปครับคุณแลนโซ่ครับ เได้ดีครับแล้วหวานเย็นครับคุณคัตเซราครับไปเล่นอยู่ไหนแล้วทางฝั่งดากอนครับถือฮิวบ้านเลยครับตรงนี้เล่นครบแปดนาทีกันหรือเปล่าครับค่อนข้างสูสีครับในสัปดาห์นี้ครับเดอะซีเครตได้ตัวซีเครตมาของจริงเลยครับทีนี้ครับ มีคุณคิวครับวิ่งมาถึงปะโบโดนเตะไปเลยครับไม่สนใจแล้วครับ เอส พี ไม่ขึ้นครับหรือคุณบินอีตรงนี้ครับได้มา damage ครับคุณปุ้ยคุณเข้ามา E ด้วยมีซ้ำด้วยครับโอเวอร์ครับแล้วเหลาฟรีไปหนึ่งสองครับเรียบร้อยครับ คุณตัว damage ของทางฝั่งเดอะซีเครตครับทำได้ดีครับวันนี้ครับ ที่รัวมาแล้วครับ เอ็ม วี พี ประจำวันนี้ครับและ E ไปเลยครับตรงนี้ครับสองตัวครับสวยๆครับ โอ้โหครับเหมือนตาทิพย์เลยครับเลยวิ่งชนนี่ครับ เอส พี เต็มครับ บี เอ็น งานหยาบเลยครับทีนี้ครับตัว damage ตัวซีเครตครับ เอส พี เต็มนะครับต้องเป็นความหวังของเดอะซีเครตของจริงครับ นี่ครับคุณเจมน้อยครับตัวนี้ครับ E ครับพยายามทำ damage ป้อมให้ได้ครับตัวนี้ถือตูด mana มาด้วยครับแล้วดู mana หล่นตรงนี้ครับจะทำยังไงครับทางฝั่งเดอะซีเครตครับเอาแล้วเรียบร้อยครับเปิดป้อมได้สำเร็จครับทางฝั่งดากอนครับ ตัวนี้ครับเป็นตัว damage ครับคุณเจมน้อยครับเออ E ปิดฉากไปเลยครับคุณคีรัวครับ มีดู เอ พี หล่นด้วยครับแต่ไม่ได้ยังไม่ได้เก็บมาเล่นครับ E ไปเลยครับโอ้ละเลงมากครับโลกัน E เอาไม่อยู่ครับ เดี๋ยวคุณ บี เอ็ม หก ครับร่วงไปเลยครับแล้ว E ดักตรงนี้ครับโอ้โหแล้วฉลาดเล่นมากครับคุณคีรัวครับ เอ็ม วี พี ครับกล้องจับทันทีเลยครับเอามาทางฝั่งด้านบนด้วย E เปิดฉากไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ด้วยครับว่ามี เอส พี เล่นตรงนี้ครับเปิดฉากไปก่อนครับ เดี๋ยววิ่งหลบมาตรงนี้ E เสาหนึ่ง สอง แล้ว damage เข้าที่เดียวครับแหมน่าเสียดายครับแต่มี เอส พี เล่นในรอบต่อไปด้วยครับ นี่ลุงมึนครับยกตรงนี้ได้สองตัวครับแล้วดูด mana สองตัวด้วยครับร่วงไปแล้วครับตรงนี้ครับจะเล่นยังไงครับเดอะซีเคครับจะมีเพื่อนเข้ามาเก็บมา support หรือเปล่าแล้วไม่มีด้วยครับ แล้วทุบตรงนี้เดอะดากอนไม่มี เอส พี เล่นครับแล้วปีกน้อยยกตรงนี้ได้มาสองตัวครับเดี๋ยวลูกหลงหรือเปล่าโอ้โหจะปีกน้อยครับ สองตัวครับแล้วโอ้โหเดอะซีเคครับทำจังหวะที่ดีมากครับดากอนเหลืออยู่สี่ตัวครับตอนนี้ครับเหลืออีกสามนาทีสามสิบวิสุดท้ายครับตรงนี้ครับจะเล่นยังไงแก้เกมยังไงครับทางฝั่งของดากอนครับเดอะซีเคก็พยายามกันสุดแรงเกิดกับตาพาดก็แพ้ได้เหมือนกันครับตรงนี้ครับช่วงสามทีสามสิบวิสุดท้ายครับ จินโดนครับตอนวิ่งเข้ามาทางด้านบนของทางฝั่งเดอะซีเคครับโอ้โหจะปิกน้อยครับมีดูเอพีครับไม่มีเอพีเล่นก็เท่านั้นครับตัวถึกด้วยครับเหมือนรู้เรื่องเลยครับแล้วมาขโมยฮิวเสาครับจะเอาสามารถจะสามารถเอากลับบ้านได้หรือเปล่าครับตรงนี้ครับ แล้วคุณซีเซล่าครับทำอะไรอยู่ตรงกลางครับอ๋อแล้วค่อยรอดักกลางเลยครับแล้วยกโอ้แล้ว บี เอ็ม ครับ บี เอ็ม เซเว่น ครับเปิดฉากได้ดีครับให้เพื่อนเข้าไปครับแต่ว่าตัวบุกของทางฟาร์กอนไม่มี เอส พี เลยครับมี เอส พี ตัวละหนึ่งครั้งเท่านั้นเลยครับตรงนี้ครับเดี๋ยวยกดักไปเอาเร็วเดี๋ยว เดี๋ยวยกว้าวครับอีสวนไปเดี๋ยวเหล่าฟรีเลยครับตอนนี้ damage ค่อนข้างสูสีกันเดี๋ยวคืออุดเอาดากอนครับเข้ามาอีเสาไปครับเหลือสองนาทีสุดท้ายครับยังไม่ปิดฉากครับยังมีโอกาสครับทางฝั่งอ่าเดอะซีเครตครับแล้วเลือดเสาอยู่ตรงไหนหมดก็ไม่รู้เลยครับทางฝั่งดากอนครับตอนนี้เลือดเสาเต็มแล้วด้วยครับค่อนข้างสูสีครับในสัปดาห์นี้ครับ นี่ แมนอ่าคู่ of the Year แห่งปีเลยครับเนี่ย มาสู้กันด้วยเดือดครับแก๊งอ่า ค่อนข้างสูสีกันนะครับ <coughs> ของทั้งสองฝั่งเนาะ ในสัปดาห์นี้ครับทางฝั่ง The Secret ครับได้ตัว Secret มาครับเป็นของคุณเอ่อ ไฮครัวนะไฮครัวเนาะ ประมาณนี้นะครับ เอ็ม วี พี เอาเอายกอีกแล้วครับที่สโนก็เล่นดีเหมือนกันครับในสัปดาห์นี้ครับ โอ้ได้จัดอันดับกันไม่ถูกเลยครับเล่นดีกันทุกคนเลยครับทางฝั่ง The Secret ครับแต่ว่าครับตอนนี้ครับงานหยาบของจริงครับ The Secret ครับเหลือสองนาทีกับเลือดเสาที่ไม่มีให้เพิ่มครับ แล้วเข้ามาหลุดเหลาฟรีกันรัวๆครับตรงนี้ก็จะทำยังไงครับยังจะปิด special ตรงนี้ไม่คิวกันเลยครับจะทำยังไงเอาแล้วปล่อยเล่นเลยครับตรงนี้ครับแล้วทางฝั่งครับคุณไอพีครับวิ่งเข้ามาถือหักเสาด้วยครับตรงนี้ครับวิ่งหลบมาเอาเรียบร้อยครับตรงนี้มี damage แน่ๆครับตรงนี้ครับเรายกโอ้โหเรียบร้อยครับลุงมึนครับโอ้โหสุดยอดครับแม่สกัดดาวรุ่งไปได้ครับแม่น่าเสียดายจริงๆครับไอพีครับ ไม่ได้ใส่เสียงหนักขนาดนี้นานเลยครับ <laughs> อาทิตย์ละครั้งเนาะ วิ่งเข้ามาด้านบนครับ คุณ เจ พี ครับตรงนี้ครับโดนตัดไปเลยครับถือ เอส พี ครับคุณสวิตครับทำได้ดีครับนินจาตัดแม่นด้วยครับ เล่นไม่ง่ายครับแต่เล่นได้ครับสุดยอดจริงๆครับวันนี้ครับทุบสองตัวครับรอ special จากเพื่อนตรงกลางครับตรงนี้ครับคุณดิวิสมูวิ่งหลุดเข้าไปครับจะเข้าไปป่วนข้างในหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ เอาแล้วได้ฮิวเสากลับบ้านด้วยครับทางฝั่งของเดอะซีเครตครับเป็นคุณปิ๊กน้อยครับถือฮิวเสาครับรู้สึกว่าจะตัดสินกันตรงนี้เลยครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ นี่ก็เลยมี damage ครับ บี เอ็ม เซเว่น เทียบย่อยครับวิ่งเข้ามาตรงนี้ครับตัดไปได้ตัดไปเลยครับเกิดไม่ทันอยู่เลยครับสู้ๆครับ special ใช้ไปครับเหลือไม่ทำไมคิวโอ้โห โอ้โหแล้วทำดีครับ เดี๋ยวมาดูครับฮีโร่ครับโอ้โหดอนกองกันสุดยอดครับสุดยอดจริงครับฮีโร่ทำเดอะซีเคครับเดี๋ยวเรียบร้อยครับเดอะซีเคครับในสัปดาห์นี้ครับยินดีล่วงหน้าเลยครับสามารถหลุดเข้าเพลทรอบแปดทีมสุดท้ายได้ครับในสัปดาห์นี้ครับ <laughs> ยืนฟรีเขาว่าโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดจริงๆครับ ทำได้ดีครับทำได้ดีครับ มีลูกมือยกเข้าไปครับได้ damage หนึ่งตัวครับแต่ทางฝั่งเดอะดากอนพยายามเดอะดากอนดากอนพยายามเข้าไปทำ damage ครับเผื่อแก้เกมได้ในสี่วิสุดท้ายก็น่าจะหมดหวังแล้วฮิวเลือดก็ไม่น่าทันเพราะว่าถึงซีเครตครับเลือดเหลือสิบสี่ล้านครับแล้วก็ดากอนเลือดเหลือแค่สิบเอ็ดล้านครับต่างกันอยู่สามล้านครับมี damage แตกต่างเพิ่มเติมตอนนี้คุณคิรัว เอช พี เพิ่มเติมแล้วกูเฟิร์สวิ่งเข้ามาอีเลยครับโอ้โหแล้วมี damage ย้ำแค้นเข้าไปอีกด้วยครับสุดยอดครับในสัปดาห์นี้ครับเดอะซีเครตครับทำได้ดีมากครับ ยอดครับ เออวันไหนก็เจ็บคอวันนั้นครับ